เดี๋ยวจอยจะฆ่าแล้วปิดปากเขา
กูตายกันอีกไม่ได้ว่าอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู
ต้องฆ่าแทนนี่แล้วว่ะ
ทำไมคุณถึงไม่ฆ่าพี่ชีวิตผมล่ะฮะคุณยังมีชีวิตรอดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยคุณ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงได้แล้ว เป็น silencer เดี๋ยวจอยจะฆ่าแล้วปิดปากเขา มันต้องปิดปากก่อนเข้าโต๊ะประชุมปะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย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 ไอ้เขียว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 ปาดไอ้เขียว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 ปาดเห็นต่อหน้าต่อตาเลย
ไอ้ไม้เหรอ
เออ
พี่ผมให้อเล็กพูบอเล็กพูบกูดิ
โอ้พ่อเข้าสิงจะบอกว่าผมนั้นสแกนใจร้าวเรียบร้อยแล้วใจร้าวไม่เป็นครับผม
คือไอ้สแกนนั่นน่ะมันจะสแกนเจอก็ต่อเมื่อ ตัวนั้นฆ่าก่อนปะถ้าเป็ดยังไม่ได้ฆ่าสแกนไม่เจอ
อ๋อ
ล่าสุดไอ้คนเขาโหวตแล้วอ่ะเขาไม่พูดอะไรเลย
พี่ต้องพูดคำว่าพี่ไมค์ครั้งเดียวผมก็โหวตแล้วพี่
คือผมว่าวิ่งเจออเล็กใช่ไหมแล้วผมก็วิ่ง
สามโหวตแล้วพูดดีๆนะพี่สามโหวตนะพูดดีๆนะ
เจออเล็กใช่ป่ะแล้วก็ถามว่าไอเคอยู่ไหน เพื่อที่จะเดินไปแกล้งมันจะเดินไปปั่นมันไอเคมันเพิ่งฆ่าพี่ตาที่ผ่านมาก็เลยการจะเดินแกล้งมันให้มันลกเฉย
ต้องมีการบูชายันว่ะไป
ไม่ใช่
พี่ไม้ไม่น่ารอดอะไหม
จะสแกนทำไมวะ
ไว้ใจได้ป่ะ พี่จอยพี่ไว้ใจได้หรือเปล่าผมถามพี่แค่นี้
ไว้ใจได้แน่นอน 100%พี่เพิ่งทำ quest ตรงนี้
ฉันกำลังใส่มีดอยู่ในฝักอยู่นะ
ฉันอยากจะเอามีดใส่เข้ามาในแกมากกว่า
พี่ยังอยู่ไหนวะทุกคนก็อยากฆ่าพี่ยังมากๆเลยอะ กูจะเก็บความแค้นนี้เอาไว้แล้วมันต้องมีคลิปที่สองที่กูได้แก้แค้น สัญญา
แบบนี้ไม่ใช่แล้วนั่นไง
ผมมีข้อมูล คือผมเป็นเลเวอร์กูสกับแทนเพราะฉะนั้นแทนไม่ใช่
อ๋อ
จอยน่าจะไม่ใช่เหมือนกันตายแล้วแหละ
แม่งเฮ้ยกำลังจะปาดเลยเขาสั่นกระดิ่งทำไมวะเกิดอะไรขึ้นนี้
คือตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมควรจะทำอะไรดีพี่ ว่ามันมีหน้าที่ของผมอยู่อะ
มีหน้าที่ด้วยเหรอ
เอาอย่างนี้นะฆาตกรตะกี้ที่เดินสวนผมไปนะฆ่าพี่คิดผมหน่อยตาหน้าแล้วผมจะไม่พูด
ไม่ ถ้านายพูดอย่างนี้นะมีแค่สองคนคือว่านไม่ก็สีชมพูสีชมพูชื่ออะไรนะฮะ
ไรเด่นเลยครับเรียกไรเด่นเลย
ผมรู้ชัวร์ๆเลยว่าเป็นใครแต่ว่าช่างหัวมันฆ่าพี่กิ๊ฟผมพอมันไม่สำคัญว่าผมจะเป็นอะไรหรอกผมแค่อยากเห็นพี่กิ๊ฟตัวขาด
ไอ้มึงจำไว้
เอาไรเด่นตาย คนดีไปซะแล้วตานี้
พี่โตไม่ได้เป็นใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ใช่พี่ไปพูดกับพี่บวงพี่บวงเขาบอกว่าเขาอ่ะเป็นคู่รักกับแทนนี่นะ
ใช่ใช่
พี่
ว่าอย่าฆ่าพี่เลยว่าอย่าฆ่าพี่เลย
ว่าน
พี่กิ๊ฟอยู่ไหนอะ
กูตายกันอีกไม่ได้ว่านอย่าฆ่ากูอย่าฆ่ากู
จอยปิดปากลุงไนท์ไปเรียบร้อยแล้วฉันจะไม่ฆ่าลุงไนท์เว้ย
ไม่มึงตามกู
กูเลยนะเว้ยคุณเป็นคนเลว
รออยู่นะรอมือหันมือ มือหันมือหันมือ
บอกว่ากูไอ้นี่อ่ะ
ไม่ฆ่าไม่ได้ ทีนี้เราจะไม่ได้ยินเสียงลุงไนท์แน่นอน
เชื่อแล้วมัน
เดี๋ยวแล้วไอ้ player 3727เขาอยู่เงียบมากแล้วเขาก็กดโหวตเงียบคืออะไรวะ
อย่าเพิ่งโหวตนะอย่าเพิ่งโหวตนะขอคิดก่อนคือคิดว่าน่าจะเป็นว่านน่าจะเป็นว่านแทบจะ 100% ตอนนี้มีอยู่อย่างเดียวคือจอยเนียนเพราะว่าพี่เป็นเลเวอร์กับแทนเพราะฉะนั้นแทนไม่ใช่แน่
ๆพี่ถ้าหนูเป็นน่ะหนูปาดพี่แล้วเพราะถ้าพี่เป็นเลเวอร์หนูฆ่าได้2เลยนะ
แล้วคือกิฟต์อ่ะมันไม่น่าใช่เพราะว่าไนท์กับกิฟต์มันเหมือนแบบไนท์มันเป็นโดโด้ไง
นี้พี่บ่วงว่านขอพูดคำเดียวนะถ้าว่านเป็นนะไอ้แทนไม่มีปากมาพูดถึงทุกวันนี้หรอกว่าบอก
ทุกคนจะอยากฆ่าแต่จะขาดแต่เขายืนเกาะกลุ่มกันนะ นี่ปิดปากมาแล้วเหรอ ต้องฆ่าแทนนี่แล้วอ่ะ นี่หายไปไหนวะ เฮ้ยแล้วไม่มีใครอยู่ใกล้แต่ทุกคน
เอาว่ายังไงพี่
เอาแล้ว
ใช่ผมกินศพกรุบกรอบเลยพี่อร่อยเหาะเลยแหละ
เฮ้ย
คือผม
เฮ้ยเขาโดโด้พี่หรอ
เอาไหนบอกเป็นโดโด้อะ
ใครบอกใครผมไม่ได้พูดอะไรว่ามันโดโด้ ผมบอกว่าผมรอกินศพพี่กิฟต์แต่ฆาตกรทำไมคุณถึงไม่ฆ่าพี่กิฟต์ผมล่ะฮะคุณยังมีชีวิตรอดมาถึงตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยคุณ
บอกทาคูหรือจอจอยอ่ะ
มาฆาตกรเหลือสองคนได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แสดงว่าเหลือคนเดียว
คือผมจะยังมีโอกาสกินพี่กิฟต์ป่ะไม่มีใช่ไหม
ไหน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 ไปกับจอยเดี๋ยวจอยหั่นพี่กิฟให้ skip ให้หน่อย
skip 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 แบบไวจี skip แบบไวจี
ขายวิญญาณไปแล้ว
เยี่ยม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 อย่า สกิปบีดูบีดู
จะรอกินมื้ออาหารมื้อใหญ่
<laughs> ปล่อยพี่ไปก่อนปล่อยพี่ไปก่อนอุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยเดินทางนี้กูตายแน่นอน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะตายเขาอยู่ที่ไหนกันวะ มาสิ ฉันจะแฝงตัวอยู่ในควันไฟ
ตัวล่อเอง
อ๋อนี่ไงอยู่กัน
ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่
และอีกแล้วพี่กิฟต์คุณมันรู้
ไม่รู้เขารู้ตัวเขารู้ตัว
แหมมันจังหอมฉุย
เอ้ยนี่ไงนี่ไงเนี่ยได้แล้ว นี่ ไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ อ่ะอยากกินมากๆอยากกินมากๆอ่ะ เอ้า อะไรวะไอ้ เรียมกันชิบหายเลยฉันนึกว่านายเพิ่งกินมื้อเที่ยงไปไม่คิดว่านายจะกินมื้อเช้าแล้วให้ตายเถอะ
มื้อเช้าผมกินศพของใครที่ไม่รู้ฆ่ามื้อกลางวันผมกินศพที่คุณฆ่านั่นแหละ
จะก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่เห็นศพวะ
ผมก็เลยถามไงว่าพี่ไม่เห็นจริงๆ
ฮะ แบบนี้ไม่ใช่แล้วนั่นไง
แล้วผมก็เลยเคี้ยวศพตรงตีนพี่
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ